นี่คือรถมอเตอร์ไซค์พิกัด สามร้อยหกสิบแปด ซีซี ที่เบาและแรงที่สุดในย่านนี้ กับราคาเปิดตัว หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทำเอาตลาดสะเทือนเลยค่ะ วันนี้แพรจะพาเพื่อนทุกคนมารู้จักกับ ZONTES สามหกแปด ดี ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าทำตลาดฮือฮามากๆเลยนะคะณตอนนี้นั่นก็คือ ZONTES สามหกแปด ดี ค่ะ หลายคนเนี่ยที่ชอบความเร็ว ความแรงและความเบา แพรบอกได้เลยว่าคันนี้จะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่ พิกัดเครื่องยนต์นะคะ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี สามสิบแปดจุดสอง แรงม้า ที่ตอนนี้นะคะเขาถือว่าเป็นรถที่แรงที่สุดแล้วนะคะในย่านนี้ แล้วก็เบาที่สุดด้วยกับน้ำหนักรถแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ยังไม่รวมของเหลว ถ้ารวมของเหลวนะคะ มีน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลค่ะ ถือว่าเป็นรถที่เบามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คอนเซปต์ของเขาเป็นคอนเซปต์ของ City Style นะคะ เป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่ในเมือง เป็นรถที่เหมาะกับการขี่ซอกแซกนะคะ โฉบเฉี่ยวใช้ชีวิตประจำวัน รูปทรงตัวรถนะคะ การออกแบบดีไซน์เขาเนี่ยทำออกแบบรถให้ดูมิติที่แบบซิ่งมาก สายซิ่งสายสปอร์ตถูกใจสุดๆนะคะ แพรเห็นหลากหลายอย่างนะคะกับการดีไซน์ของเขาในตัวเรื่องของ fairing นะคะ เขาจะมีมิติของตัวรถที่น่าดึงดูดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก air duct นะคะ ช่องลมต่างๆ มีการคิดมาอย่างดีแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่แพรเห็นครั้งแรกแพรถูกใจมาก รุ่นนี้นะคะ สามหกแปด ดี เนี่ยเขามีทั้งหมด สาม สีเลยนะเพื่อนๆ จะมีสีเทาม่วง ดำแดงนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำตาลส้มค่ะ แต่ที่มาอยู่กับแพรวันนี้มีสองสีที่แพรคิดว่าน่าจะเป็นสีที่อาจจะถูกใจเพื่อนๆมากที่สุด สีแรกนะคะ เทาม่วงค่ะ ตัวรถของเขานะคะจะเป็นเทา แล้วเทาเนี่ยไม่ใช่เทาธรรมดาเงาๆนะ จะเป็นเทาออกแบบเมทัลลิกนะคะ มีกัดแบบ shimmer นิดๆ ตัดกับสีม่วง เป็นม่วงที่เล่นแสงสีสดใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะคะ สัญลักษณ์พิกัด ซี ซี ของเขา สามร้อยหกสิบแปด ซี ซี นี่คือ ซี ซี คือเต็ม max เลยนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับแนวแบบดุๆหน่อยนะ เข้มๆ เท่ๆหน่อยก็จะเป็นดำเงานะคะ ตัดกับสีแดง นี่คือสีดำแดงนะเพื่อนๆ เป็นแดงที่สดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งชิวหน้ารุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถปรับได้แล้วนะ เพราะว่าเขา fix ติดมาให้เลย ที่ไม่ต้องปรับก็คือจริงๆมันไม่จำเป็นค่ะ กับรถมอเตอร์ไซค์สไตล์นี้ City City เราเน้นความเร็วความแรง เราหมอบเราขี่สนุก เราไม่จำเป็นจะต้องปรับชิว และเขาใส่เป็นแบบชิวแต่ง คือเหมือนเพื่อนๆออกรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องไปแต่งที่ร้านแล้ว เขาให้มาครบจบเป็นชิล fix แบบนี้เลย ชิลสวยๆแบบนี้ พร้อมเลยมาให้ โอ้โห ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ทั้งหมด สี่ ดวง ซึ่งทั้งคันเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะเพื่อนๆ สว่างมากๆ ส่วนตัวแพรแพรใช้รถ Zontes อยู่แล้ว แพรใช้ สามห้าศูนย์ อี นะคะ แพรก็เลยจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีระบบไฟที่ส่องสว่างจริงๆ เปิดปุ๊บหุ่งมากหุ่งจัดๆเลย สี่ดวงก็ถือว่าเต็มที่แล้ว นี่คือเส้นไฟ Daytime Running Light นะคะ เปิดให้แบบนี้คือรถหล่อมาก และเอกลักษณ์ของ Zontes เหมือนเดิมค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ มีเสียง ตักแตกตักแตกกันเราลืมนะคะ เวลาเราเปิดเนี่ยเราได้ยินเสียงดังฟังชัดแน่นอนค่ะ ไฟท้ายนะคะก็เป็น Full แอล อี ดี เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ตอนแพรขี่กลางคืนอ่ะแพรลองกำเบรกดู ไฟท้ายสว่างมากๆ แล้วแพรก็ชอบในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะ ที่เขาแบบ built-in มาให้นะคะ ก็จะมีแบบไฟลงไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากนี่คือเห็นชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปแพรจะคร่อมให้เพื่อนๆดูนะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่ารถพิกัดนี้จะสูงเกินไปไหม แพรเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันเนี้ยพอขาตั้งคู่อ่ะ ขาแพรเนี่ยก็จะได้ประมาณปลายเท้านะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับปลายจิกบัลเล่นะ เพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ช่วงของพื้นนะคะ จนถึงเครื่องเนี่ยเขาเรียกว่า ground clearance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลอ่ะเดี๋ยวแพรเอาขาตั้งลงให้ดู ปึ๊บแบบนี้ รถเบามากเพื่อนๆ คือแพรไม่เคยเจอรถแบบในพิกัดเกือบ สี่ร้อย ซีซีอะที่เบาขนาดนี้ เบาแบบ อันนี้คือรวมของเหลวอะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โล แต่ถ้ารถเปล่าๆเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโล รถรถเบาจริง แล้วตอนขี่คือแรงมากเพื่อนๆ คือถ้าใครอ่ะที่ลองจับหรือลอง test นะ แพรแนะนำให้เปิดโหมด Eco ก่อนว่าเขาจะมีสวิตช์โหมดให้ สอง โหมดนะคะ เปิด Eco แล้วลองบิดดูก่อน แต่เพื่อนๆมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยได้แน่นอน กดโหมดสปอร์ตแล้วซัดเลย สนุกมากเลยค่ะ เวลาแพรคร่อมนะคะ ดูที่เท้าแพรนะคะว่า พอคร่อมปุ๊บเนี่ย ขาและเท้านะคะ ยันถึงพื้นเลยนะคะ แบบไม่เขย่งแล้วนะ กับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน คือแพรมองว่าผู้หญิงน่าจะขี่ได้สบายๆ เพราะด้วยการออกแบบของตัวรถ Zontes เขานะคะ เป็นอย่างนี้ทุกรุ่นเลยเขาแบบให้ความใส่ใจมากๆในเรื่องของเว้านะคะเพื่อนๆ เว้าตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าช่วงรถเนี่ย เวลาเราเอาขาลงเนี่ยเขาจะมีช่วงเว้าให้นะคะ หรือขาขึ้นแบบนี้ คือมันทำให้เราขาไม่กางเวลาเราค่อมนะคะ ถือว่าดีมากๆ และอีกจุดหนึ่งที่แพรชอบและชอบมาตลอดนั่นคือ ในเรื่องของตำแหน่งการวางเท้า เป็นอะไรที่วางเท้าได้สบายมากๆ ไม่ว่าเราจะเอาขาขึ้นแบบนี้ ขี่ไป คือเขาทำ balance ดีสมดุลมาก หรือจะเอาขาขึ้นข้างบน แล้วขี่ ชิลมาก แล้วเป็นรถที่นั่งสบายมากเพื่อนๆ สบายจริงๆ ก็อยากให้ลองนะ ถ้าใครมีโอกาสไปลองนะคะเพื่อนๆ พักเท้าหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาทำอย่างนี้นะเพื่อนๆ ดึงออกมา ปึ๊ก เออ เราจะเห็นได้เลยนะคะ นี่เป็นพักเท้าที่ขนาดใหญ่นะคะ เหมาะมากเลยเวลาใครซ้อนรถนะคะสำหรับสายซ้อนเนี่ยแพรบอกเลยว่าสบายมากๆ เพราะว่าแพรลองแล้วเรียบร้อยลอง test แล้วให้ทีมงานขี่แล้วแพรซ้อนสบาย ถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นจากรถทางด้านฝั่งขวาเนี่ยอาจจะงงๆว่าเอ๊ะตรงจุดพักเท้าเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์แบบว่าเป็นรู รูๆและสีขาวๆตรงนี้คืออะไร ไว้สำหรับให้เราเช็คนะคะ ในเรื่องของระดับน้ำมันหล่อเย็นนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น high นะคะ high จะอยู่ระดับนี้เลย แล้วถ้า low เนี่ยจะอยู่ระดับนี้ เราสามารถเช็คได้เลยนะเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหล่อเย็นของเราเนี่ยอยู่ระดับไหน ตรงนี้ถือว่าแบบโคตรสะดวกเลยที่เขาทำมาให้เรามองเห็นง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆนั่นคือในเรื่องของรูปทรงเบาะของเขานะคะ เบาะ Zontes เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกี่รุ่นกี่รุ่นที่แพรเคยลองมาเบาะเขาสบายมากๆ เพราะเขามีเทคโนโลยีสูญญากาศนะคะเพื่อนๆ การอัดกำลังเข้าไปนะคะทำให้เบาะออกมาสวยแบบนี้เลยดูพรีเมียมมากๆ และนุ่มด้วยหนึ่งอย่างที่แพรชอบมากๆนั่นคือในเรื่องของระบบฝาเปิดถังน้ำมันเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ คือแรกๆอ่ะเปิดปิดเล่นตลอดเลยเพราะว่าชอบ เวลาเรากดปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตึ๊ก เนี่ยเขาจะค่อยๆขึ้นมาแบบจึ๊กแบบนุ่มนวลชอบมากๆเลย ใต้เบาะนะคะ เปิดมาปุ๊บ จุดแรกเลยคือเขามี stopper นะคะเพื่อนๆ หรือเป็นตัวที่กันไม่ให้เบาะตกใส่หัวเราเวลาเราหยิบของนั่นเอง ใต้เบาะนะคะก็คือมีขนาดโอเคเลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้ถึงขั้นแบบเล็กไป แล้วก็ไม่ได้ถึงแบบใหญ่โอ้โหโมโหลานเหมือนตัว สามหกแปด เค ตรงนี้นะคะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะคะหนึ่งใบ แล้วก็ยังสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้อีก วิธีใส่หมวกกันน็อกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องคว่ำลงนะคะ คว่ำเอาตรงหัวเราเนี่ยคว่ำลง แล้วมันจะลงล็อกของเขาที่เขาดีไซน์มาพอดีเลย พอดิบพอดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหมวกเป็นรอยนะ เพราะว่าใต้เบาะของเขาเนี่ยเขามีการบุรองนะคะ เป็นเหมือนกำมะหยี่ไว้ให้นะคะ เพื่อไว้กันสิ่งของของเราเนี่ยเป็นรอย อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ ใต้เบาะจะมีไฟมาให้หนึ่งดวงนะคะ คือเปิดเบาะปุ๊บไฟก็ทำงานทันทีเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบว่าอุปกรณ์เครื่องมือพื้นฐานนะคะ ที่ติดรถไว้ให้มีในใต้เบาะนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ทาง สามหกแปด ดี เขามีมาให้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ หนึ่ง ก็คือ เอ บี เอส นะคะ หน้าหลังมีมาให้ สอง ก็คือในเรื่องของ traction control นะคะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อรถมอเตอร์ไซค์เนาะ เพราะว่ามันจะไว้กันแบบล้อลื่นไถลนะคะ หรือว่าล้อฟรีไม่สัมพันธ์กันเนาะ ทั้งนี้เนี่ยรถนะคะเขาจะเปิด traction control auto นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะปิดแล้วเปิดเครื่องมาใหม่เนี่ย traction control จะทำงานทันทีโดยอัตโนมัติ แต่เขามีฟังก์ชันลับมาให้นะคะ เป็นแบบ keyless shortcut นะคะ ไว้ให้เราสามารถปิด traction control ได้ด้วย โดยที่เพื่อนๆกดตรงปุ่ม seat นะคะ ปุ่ม seat เปิดเบาะเนี่ยค้างไว้ เมื่อไหร่ที่สัญลักษณ์ตัว T ขึ้น นั่นหมายถึงว่า traction control ถูกปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอปิดเนี่ยเราขี่ไปเลย เราจะไม่สามารถเปิด traction control ได้อีก วิธีเปิดก็คือเราจะต้องดับเครื่อง switch off แล้ว on ใหม่ traction control ถึงจะกลับมาทำงานปกติโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงระบบช่วงล่างของ Zontes สามหกแปด ดี กันบ้าง โช้คนะคะเป็นโช้คแบบ telescopic นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมรุ่นนี้ไม่ใส่โช้คอัพ upside down มาให้ จริงๆ เขามีข้อจำกัดนะคะเพื่อนๆ ในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใส่ของข้างหน้าเกะข้างหน้านะคะ มันจะทำให้เราไม่มีที่ใส่ของ ซึ่งแพรมองว่า ในรถคันนี้พิกัดนี้กับโช้ค telescopic แพรถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าถือว่าเป็นโช้คที่ใช้งานได้ดีมากๆ เพราะตัวแพรเองเนี่ยได้ลองไปทดสอบได้ลองไปขี่ดูแล้วเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะขี่ในย่านความเร็วปกติ มันไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าแพรลองขี่ในย่านความเร็วสูงๆ อย่างเช่น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่ารถทำได้ดีมากๆ โช้คโอเคมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาหรือทำให้เรารู้สึกเอ๊ะ ถ้าในย่านความเร็วเร็วขนาดนั้นกับรถที่น้ำหนักเบาขนาดเนี้ย แต่เขายังขี่ได้นิ่งได้ smooth แพรมองว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนในตัวของคาลิเปอร์เบรกหน้าเนี่ยเป็นเจจวนสัญชาติสเปนนะคะ เราจะได้ยินเจจวนมาตลอดเลยนะคะ ทุกรุ่นทุกซีรีส์ของรถ Zontes เป็นคู่หูคู่บุญของรถเขาเลย ซึ่งแพรจะบอกว่าตัวแพรเนี่ยส่วนตัวก่อนหน้านี้แพรไม่เคยมีโอกาสได้รับประสบการณ์การใช้เบรกของยี่ห้อนี้มาก่อน แต่หลังจากที่แพรก็มีรถของแพรรถ Zontes ของแพรเองด้วย ได้ขี่ไปถึงสิงคโปร์ได้ลองใช้เนี่ยแพรบอกได้เลยว่าเบรกของเจจวนเป็นอะไรที่หนึบมากและดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าใครสงสัยจริงๆอ่ะอยากให้ไปลองไปเข้าศูนย์เลยแล้วไปลอง test ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึก feeling เลย แล้วเขาจะมีเขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ของเบรกเขาเวลาเรากำเบรกเราจะได้ยินเสียงที่แบบมันเป็นเอกลักษณ์มันไม่ใช่เสียงแบบแปลกนะมันจะเป็นเสียงของการกำเบรกเป็นเสียงแบบจี๊ดๆเล็กๆแพรไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่มันคือเอกลักษณ์ของเบรกของเจจวนนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะเขายังให้ดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลมาให้เลย ข้างหลังเนี่ย สองร้อยสี่สิบ มิลนะคะเพื่อนๆ โช้คหลังเป็นโช้คหลังคู่นะคะเพื่อนๆ สามารถปรับ preload ได้ถึง ห้า ระดับ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าใครน้ำหนักเท่าไหร่ มีคนซ้อนไหมมีสัมภาระหนักแค่ไหน ตรงนี้ก็สามารถปรับได้เลยตามชอบนะคะ แต่อย่างของแพรเนี่ยก็ไม่ได้ปรับอะไรเพราะว่าขี่ได้สบายแล้ว เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ รถพิกัดนี้แรงขนาดนี้ น้ำหนักเบาขนาดนี้ใช้ยางอะไร ยางของเขานะคะเป็น Continental เกรดพิเศษสำหรับสกูตเตอร์เลย ซึ่งถือว่าเป็นยางที่เกรดดีมากๆ แล้วก็หนึบมากๆเลยนะคะ โดยที่ข้างหน้านะคะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า ข้างหลังเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยแพรมองว่ารถคันนี้แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นรถที่เหมือนกับว่าซื้อมาปุ๊บแทบจะไม่ต้องแต่งอ่ะเขามีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นมาให้ทุกอย่างแบบครบครันเลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอของเขานะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ห หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอเดียวกับซีรีส์ สามหกแปด เค นะคะ ที่แพรเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ หน้าจอเนี่ยเหมือนกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีฟังก์ชันนะคะต่างๆ แบบครบครันเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเราสามารถปรับโหมดหน้าจอได้ถึง สี่ รูปแบบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถเข้าไปปรับได้เลย และที่สำคัญนะคะเขายังมีฟังก์ชันนะคะที่ไว้เพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัติเวลาเราขับขี่ด้วย อย่างเช่นถ้าเราต้องขับขี่เข้าที่มืดเข้าอุโมงค์นะคะ ไฟหน้าจอเนี่ยก็จะ drop ลงให้นะคะ และถ้าเราขี่ออกมาเจอแสงแดดแรงๆ ไฟหน้าจอเขาก็จะปรับระดับให้สว่างขึ้นอัตโนมัติด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากปรับเองอยาก fix ค่าแสงน้อยแสงมากก็สามารถทำได้เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ ที่ต้องบอกเลยว่านี่คือจุดขายของ Zontes นั่นก็คือมาตรวัดลมยาง ตรงนี้นะคะมีข้อดีอย่างไรสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะ เขาจะมีมาตรวัดลมยางมาตรฐานนะคะ บอกเลยว่ายางหน้าเท่าไหร่ยางหลังเท่าไหร่มีค่าต่างๆ บอกเลย เมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆเผลอขับไป แล้วไปโดนตะปู ยางอ่อน ยางแตก เราจะเห็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะ ตรงหน้าจอเลยขึ้นเป็นสีแดงนะคะ เขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยยางเรามีปัญหาอะไรพอเราเห็นตรงหน้าจอเราก็เข้าสามารถเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยยางหน้ายางหลังอันไหนที่อ่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Zontes Smart ได้นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดที่แอป แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code จากหน้าจอได้เลย จุดตรงนี้นะคะทำให้เพื่อนๆสามารถ Mirror Screen ได้นะคะเอาไว้ดูแผนที่ไว้ฟังเพลง ไว้ดูหนังก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย อันนี้คือเจ๋งนะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเชื่อมแอปพลิเคชันในมือถือแล้วเนี่ย เพื่อนๆพกมือถือเครื่องเดียว เสมือนกับกุญแจเลย เพื่อนๆสามารถสั่ง Switch off Switch on ได้นะคะ สั่งเปิดเบาะได้แค่มือถือ หรือจะใช้เปิดถังน้ำมันได้ด้วย เพราะถังน้ำมันเนี่ยเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วก็สะดวกมากๆ ใครซื้อรถคันนี้ไปบอกเลยค่ะว่าออปชันครบครัน การทำเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เพราะเขาบอกว่าเป็น High Compression Engine นะคะเพื่อนๆ ใช้เทคโนโลยีใช้แรงดันอัดนะคะขั้นสูงเนี่ยเพื่อที่จะให้ออกมาไม่ได้เหมือนกับที่หล่อแบบธรรมดา เพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพความทนทานเนี่ยบอกได้เลยว่าทาง Zontes เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็ม นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของหัวฉีดหรือกล่องก็เป็นของ Bosch ด้วย ซึ่ง Bosch เนี่ยแพรจะบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่นิยมมากๆนะคะในวงการของรถยนต์เป็นแบรนด์ระดับโลก เพราะว่าด้วยความที่เขามีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ความทนทานที่สูงเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย Zontes รับประกันเครื่องยนต์ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ขับขี่ได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะ ศูนย์บริการใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหน ที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เชื่อแพรหรอกอยากไปดูด้วยตาตัวเองไหมล่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ที่ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Zontes ทั่วประเทศไทยนะคะ เพราะณตอนนี้เนี่ยเขามีมากกว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ และเขาจะขยายขึ้นมากกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆยังไงแพรก็ขอฝาก Zontes สามหกแปด ดี ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจถูกว่ารถแบบไหนเหมาะกับเพื่อนๆบ้าง และสีไหนที่โดนใจ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้แพรไปละ บ๊ายบาย Zontes สามหกแปด ดี ค่ะ จวดๆเงี้ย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 